และนี่คือ แปด สิ่งสำคัญที่สุดเร่งความโชคดีเข้าหาคุณ คิดมากให้เขียน เครียดให้ไปเดินเล่น กังวล นั่งสมาธิ โกรธให้ฟังเพลง เหนื่อยให้งีบหลัก สิบถึงสิบห้า นาที ขี้เกียจ ลดเวลาหน้าจอลง เศร้าไปออกกำลังกาย เหนื่อยหน่ายให้อ่านหนังสือ วันละเล็กวันละน้อย คุณก็จะมีอารมณ์ที่ดีขึ้น มีพลังงานที่ดีขึ้น มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น มีแรงที่จะทำอย่างอื่นต่อไป ถ้าใครคิดว่าเรามีแปดนิสัยดีนี้แล้วเป็นนิสัยที่จะนำพาความโชคดี ความมั่งคั่งเข้าหาคุณแน่นอน ใครมีคำถามคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย